ผมอยู่เมืองไหน
ผมอยู่ เขาเรียกว่าโมชัสที่ผมอยู่มาเป็นกีวตีอ่ะรู้สึกว่า ใต้ตอนบนแล้วบอกไม่รู้อาจารย์
อ๋ออยู่โมชาฟก็คือยิงจรวดข้ามหัวไป
ใช่ครับ ผมก็นั่งดูอยู่แบบนั้นแหละปุ้มปั้งปุ้มปั้งก็ไม่ได้ไปหลบอะไรจ้ะเพราะว่ามันไม่ได้มาหาเรา เห็นเป็นลูกไฟเลยอาจารย์เวลาที่สกัดไม่ได้อ่ะเวลามันหลบนะเวลาไม่มานี่มันก็ไม่เห็นอะไรพอไอรอนโดมวิ่งผ่านปุ๊บไม่เจอ เหมือนลูกไฟ นอนอย่างเดียวเลยเทลอาวีฟกับไอ้นาตาเนียอาจารย์ที่เขาจะยิงเยอะๆเพราะเป็นเขตเศรษฐกิจ ผมก็นั่งดูอยู่ข้างนอกอาจารย์ก็ไม่เห็นเป็นไรไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่
<laughs> ไม่ตื่นเต้นจะดีแล้วพวกอยู่เทลอาวีฟมันก็อะไรนะหลบไออยู่ในหลุมหลบภัย
คือไม่ คือคนที่อยู่เทลอาวีฟเขา ใช่ครับใช่ที่ผมอยู่นี่ผมไปหลบกับหัวหน้าผมนอนกับหัวหน้าอาจารย์เจ้าของนะ
อ๋อเอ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 อ
เจ้าของรวยอาจารย์
เออโชคดี
เงินก็ดีครับเดือนนี้ก็ออก 90,000อยู่ 90,000 เงินไทย
โอ้
9,500 เช็ค
ทำไมได้เยอะอ่ะ
ใช่ใช่ถูก มันเหมือนกับชั่วโมงทำงานผมมันไตตัวอาจารย์ผมทำงานไม่มีก็ต้องอยู่แบบเนี้ยอยู่แบบคนอิสราเอลอย่างเนี้ยวันนี้ก็เลิกทุ่มหนึ่งจ้ะเข้าแปดเลิกทุ่มหนึ่งใช่ใช่
อ๋อ อ๋อ โอ้ได้เงินดีเนาะ
คือมันไม่ใช่ครับได้เงินดีเพราะว่าเดือนที่แล้วผมทำได้14 วันผมก็ได้ 5,500 เค
อ๋อเออ
50,000 50,000 นิดๆใช่ครับ
อืมทำบุญมาดีพูดตรง
แล้วสุริโยก็อยู่ ใกล้ๆกับที่ผมอยู่นะอาจารย์
ๆอืมเจ้านายดีอยู่ไหม
ห่าง3 ซอยผมเดินไปปั่นจักรยาน
อ๋อ อ๋อเออเออดีละ
ผมว่า เรียกไว้
ดีละโอ้โชคดีได้ตั้ง 8-9 หมื่นโชคดีโชคดี
ใจดีครับที่ผมอยู่อ่ะ
โชคดี
เนี่ย
บุญทำกรรมต่างกันว่ะ
แล้ว คนทำงานก็ไอ้นี่ครับ
อืม
อยู่ที่เราต้อง ผมบอกแล้วว่าให้พกดวงมาเยอะๆมาอิสราเอล
พกเลยนะดวง
ผมได้ชุบ ดวงตัวเองน่ะบุญวาสนา ไม่งั้นมันจะเป็นตังกลางนะอาจารย์ที่มาตัวเนี้ย
เป็นตังคำ เป็นคริสเตียนไม่ใช่เหรอ
ค่าแรงมันก็ ไม่ตรงแบบเนี้ย
เออเป็นคริสเตียนไม่ใช่เหรอ
เลยนะอาจารย์
ตัวเองเป็นคริสเตียนไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่
นับถือพระเจ้าพก
ใช่ครับ
แล้วมาเชื่อเรื่องดวงได้ไง
เอามันก็ วันดีของเราเนาะอาจารย์
พูดกับแกนี่แบบ <laughs> ตลกสุดเลย ขอบคุณมาก เดี๋ยวยังไงบอกเขาอัปเดตความรู้ความสามารถมาแล้วกัน ขอบคุณมาก เออ ขอบคุณมาก
ครับไม่ ยัง ไม่ได้คุยกับเขาเลยนะมันกินเบียร์อย่างเดียวทุกวันเนี่ยไม่รู้อะไรของแกแล้วบอกอะไรชื่อไม่ออกสักทีเลยนะ
อ๋อ
ออกมากับผมอ่ะ
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่เรามันไม่ออกอะ